ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของเหรียญโทเค็นชิบะอินุได้เพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งถึง หกพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของวันจันทร์ ซึ่งได้กระตุ้นความเชื่อมั่นของเหล่าเทรดเดอร์ทั่วโลก ในขณะที่โทเค็นมีมกำลังเผชิญกับผลกระทบอย่างหนักต่ออุปทานในตลาด นักลงทุนกำลังสำรวจผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาต่อราคาในเวลาเดียวกัน ราคาของชิบะอินุนั้นยังคงส่งสัญญาณถึงการเพิ่มขึ้นในอนาคต สิ่งนี้ได้กระตุ้นความเชื่อมั่นของตลาดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินการในอนาคต ท่ามกลางอัตราการเผาไหม้ที่พุ่งสูงขึ้น โดยทางด้านชิบะเบิร์นซึ่งเป็นแพลตฟอร์มติดตามกิจกรรมการเผาผลาญเหรียญโทเค็นชิบะอินุของชุมชน ได้รายงานเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนถึงอัตราการเผาไหม้ของเหรียญมีมชิบะอินุที่เพิ่มขึ้นมากว่า หกพันสองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างวัน การเผาไหม้ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ได้ส่งผลให้เกิดการพุ่งขึ้นดังที่กล่าวมาในข้างต้น ทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากต่อสกุลเงินดิจิตอลท่ามกลางตลาดกระทิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักลงทุนเปลี่ยนความสนใจไปที่เหรียญมีมชั้นนำในเวลาเดียวกัน ปริมาณเหรียญทั้งหมดถูกประเมินไว้ที่ ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสองหก ล้านล้านโทเค็น ณ เวลาที่รายงานโดยปริมาณการเผาเหรียญดังกล่าวยังคงมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ราคาของเหรียญเพิ่มขึ้นอีกนอกจากนี้เองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงมีรายงานการเผาเหรียญโทเค็นชิบะไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านโทเค็น โดยรวมแล้วเมื่อปริมาณลดลงอย่างมากความรู้สึกของตลาดที่มีต่อโทเค็นเหรียญมีมนั้นก็เปลี่ยนแปลงเป็นขาขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงกฎของอุปสงค์และอุปทานในตลาดและในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็นมีมชิบะอินุมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ สองสี่สอง มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวก่อนจุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนการติดลบลงไป สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญยังคงเป็นเทรนขาขึ้นในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือ เอ็ม เอ ซี ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line และยังคงยืนอยู่เหนือค่าเฉลี่ยศูนย์ โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่าเหรียญมีมโทเค็นชิบะอินุยังคงมีแรงเทขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมาได้ในระยะสั้นในฝั่งของแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมาเรายังคงมองว่าอยู่ที่โซนระดับราคา หนึ่งห้าสี่ และแนวต้านที่สำคัญหากเหรียญพุ่งขึ้นไปอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญที่ สามศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์